มาครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีกับเลื่อยยนต์มือสองญี่ปุ่นแท้ๆเดิมๆวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยยนต์จับบนนะครับ นี่เป็นเลื่อยยนต์มือสองญี่ปุ่นแท้ๆเดิมๆนะครับ สวยๆสภาพสมบูรณ์นะครับ ยี่ห้อ Tanaka รหัส330แรงดีพอตัวเลย แรงดีแรงดีน่าดูเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำหนักไม่หนักด้วยนะ สีก็สวยสะอาดตาสีเทา นี่มีคาดแดงแล้วเป็นสีเทานะครับ สีสะอาดตานะครับ สีสวยนะครับ น้ำหนักเบา ไม่หนักนะครับ น้ำหนักเบาไม่หนัก ปีนตัดต้นไม้ ปีนต้นไม้ตัดขึ้นไปลากินบนต้นไม้สบายเลยแจ๋วๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องดีเนี่ย เครื่องดีนะครับอ้าวมาเดี๋ยวหมุนโชว์ตัวไปแถบฝากระตุกครับ สวยๆนะครับ สีสะอาดสะอาดนะครับ สีเทาๆด้านหน้าครับ สีแจ๊ดเราก็รีวิวไปแล้ว สีดำแดงอะไรเข้มๆเราก็ดำสีส้มเราก็รีวิวไปแล้ว เรารีวิวสีเทาบ้างดีกว่าสีเผื่อใครที่อยากหาเครื่องสะอาดสะอาดตานะครับ บ้านทายครับอะไรเยอะๆนะครับอะไรทักมาที่ผมเนี่ยมีเยอะแยะรุ่นนี้นะครับ หลังคาครับ แล้วก็ใต้ท้องครับ ส่วนบาโซ่ก็เป็นบาร์ 3/8P นะครับ ยกเว้นต้องมีคำว่า P ตรงท้ายนะ 3/8P หาซื้อได้ตามบ้านเรานะครับ อ่ะมาเดี๋ยวหมุนโชว์ตัวเสร็จแล้วเราไปติดเครื่องฟังเสียงกันนะครับกับรอบเดินเบารอบเร่งและรอบปลายเร่งค้าง5วินะครับตะกี้เราหมุนโชว์ตัวซ้ายขวาหน้าหลังบนและล่าง เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปแคปหน้าจอขยายดูรูปภาพได้ดูได้ทุกสัดทุกส่วนทั้งซ้ายขวาหน้าหลังบนและล่างหลังจากนั้นเราจะมาฟังเสียงกันนะครับกับรอบเดินเบารอบเร่งและรอบปลายเร่งค้าง5วินะครับไปฟังเสียงรอบเดินเบาไปครับติดเครื่อง ดับเครื่องครับติดเครื่องแล้วไปฟังเสียงรอบเร่งไป รอบเร่งไปครับไปครับรอบเร่ง ดับเครื่องครับ ไปติดเครื่องแล้วฟังเสียงรอบปลายเร่งค้าง5วิครับอย่างแรงนะครับไปติดเครื่องครับ รอบปลายเร่งค้าง5วิไปครับ เอ้า เงียบ ดับเครื่องครับใครสนใจตัวนี้นะครับน้ำหนักเบาๆนะครับน้ำหนักเบาๆสีสวยสะอาดตาสีเทานะครับสีเทาไม่ใช่เทาแลมโบนะสีเทาธรรมดานี่แหละสีสวยสะอาดตาน้ำหนักเบาๆเร่งแรงๆผมบอกได้เลยโซ่ 3/8P กับตัวนี้ บาร์รุ่นนี้จัดมากแจ๋วมากแรงดีมากเบาด้วย